สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว ทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียผู วันนี้ทำสีเสร็จจะเอาออกไปลองครับ รถเปื้อนแน่เลยครับพี่น้อง เครื่อง 6M61 หนักมากเลยครับหม้อใหม่ก็ไม่ค่อยอยากจะติดเลยพี่น้อง เอาไปลองครับ รันเลอร์ใหม่ใหม่ เนาะซ่อมลงมะลิ นาปี แล้วก็ถามว่าจะคล่องไหม เดี๋ยวมาดูการขึ้นรันเลอร์ ของ คนบ้านเนินขวางครับพี่น้อง เด็กอายุ16ครับ เด็กสร้างเด็กเขาเรียกว่าเด็กปั้นนั่นแหละครับพี่น้อง เราไปลอง4 ไร่ครับถ้าไม่ดีแล้วก็มาซ่อมแซมเนาะ เนี่ยครับขึ้นครับ โซ่44ข้อครับ สั้นมากเลยครับ ใช้กระจกขึ้นครับพี่น้องแบบไม่มีคนโบกเลยครับ มีการขบนิดหน่อย ช่วงล่างไม่ใช่ของสักครับก็เลยแบบ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียปูขอบคุณครับ